สภาพใหม่เจ้าของมือเดียวจากป้ายแดง Revo สองจุดสี่ MID ปี สองพันยี่สิบสาม โปรโมชั่นราคาพิเศษไปเลย ดาวน์เริ่มต้นเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ตลอดสัญญานะคะ รถมีปัญหาสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วจังหวัดของประเทศไทยเลย ตรวจโครงสร้างรถมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุด ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้แน่นอนค่ะ
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
กับกระจังด้านหน้าออกแบบดีไซน์ใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมนะคะ มาพร้อมความดุดัน ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟตัดหมอกและเซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ครบเลย เพิ่มกาบแก้มนะคะทำให้ตัวรถดูสปอร์ตดุดันยิ่งขึ้น มาพร้อมด้วยยาง Bridgestone ขอบ สิบแปด นะคะ แม็ก two-tone เฉพาะรุ่นสำหรับรุ่น สองจุดสี่ มิตรนะคะ คันนี้กระจกมองข้างจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานนะคะมีบันไดขึ้นลงให้สะดวกสบาย ลวดลายตัวถังนะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลย คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่ส่องสว่างและไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง นอกจากไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี แล้วมีไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ครบเลยนะคะ กล้องถอยมีมาให้ครบนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์มีมาให้ถึง สี่ จุดเลย คันนี้มีออปชั่นอะไรบ้าง ไปดูด้านในกันเลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ใช้งาน หนึ่ง ปีนะคะ ไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นเก้าพัน กว่ากิโล ดูนี่เลยค่ะ เบาะหนังเนื้อเต็มๆ แทบไม่มีรอยย่นเลยนะคะ สภาพใหม่มาก ถุงด้านบนจะแกะใช้งานเองได้เลยนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ หุ้มหนังมีมัลติฟังก์ชันมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายได้เลยนะคะ หน้าจอมีเดียนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้เลย แอร์นะคะ ปรับได้ถึง สี่ ระดับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วย สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode หรือ Power Mode นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ ใหม่กริบแบบนี้เลย น็อตฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตเดิมไม่เคยถูกถอด ไม่เคยขยับนะคะ มาร์ค คิว ซี แต้มสีก็ยังเดิมอยู่ครบเลย ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ รับประกัน warranty ศูนย์โตโยต้านะคะ ถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลย หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ รถมีปัญหาสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วจังหวัดของประเทศไทยเลยนะคะ และยังอุ่นใจนะคะ กับสภาพโครงสร้างตัวรถนะคะ โดย Goo Inspection Thailand ตรวจโครงสร้างรถมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุด ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้แน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ Mid Prerunner ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ ดาวน์เริ่มต้นเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ตลอดสัญญานะคะ หรือใครที่สนใจซื้อสดนะคะ รับโปรโมชั่นราคาพิเศษไปเลย เพียง เจ็ดแส สนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ออกง่ายได้ทุกอาชีพ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ และยังมีบริการส่งมอบรถให้ฟรีทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยอีกด้วย สนใจคันนี้สามารถฝากชื่อเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือโทรสายด่วนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าค่ะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถ รักคุณ